ตีท้ายครัว
ช่วงแอบแผงข้างหลังสนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
เนี่ยบอกว่าไม่เครียดไม่เครียดอะไรเลยแต่ครั้งหนึ่งเนี่ยเครียดหนักจนถึงเป็น panic เลยจริงไหม
คือ nature เราอะเป็นคนแบบทำอะไรแล้วเราก็เต็มที่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ แล้วพอบางทีเราเหมือนอาจจะเก็บเยอะอะความแบบ ไม่โอเคแต่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายที่เราต่อสู้อะมันก็เลยออกมาในรูปแบบของแบบเป็น
อ่า
panic อย่างเงี้ย
อาการมันเป็นยังไง
จะข้างนอกดูปกตินะแต่ว่ามันรู้สึกแบบทนกับตรงเนี้ยไม่ได้แล้วเราแบบอยากอยู่ไม่ติดที่อะค่ะคือแบบนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องไปจากตรงเนี้ยแต่ไม่รู้จะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนคนจมน้ำอะอยู่ข้างในนะแต่ข้างนอกอาจจะดูแบบโอเคถ้าเป็นหนักมากๆก็จะแบบหายใจก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวใจเต้นแรงแบบ
อ้าวอย่างนี้ก็ต้องหา
มันดิ้นรนอยู่ข้างใน
อย่างนี้ก็ต้องหาหมอสิ
หาหมอค่ะมีช่วงหนึ่งหาหมอประมาณแบบน่าจะ 5-6 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาหมอแบบกินยาแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ ไม่ปรับ
เนี่ยคือทางออกยาต้องเอายาไปทุกที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดหนึ่งมันก็เริ่มคิดได้ว่าวิธีแก้ที่สุดเลยมันคือการเปลี่ยนวิธีคิดยอมรับความจริงไม่พยายาม
อืม
control ทุกอย่าง
อ่า
คือเมื่อก่อนเป็นคนที่พยายาม control
เออ perfect อ่ะอืม
ทุกอย่างมันต้องแบบ
ดี
ฉันต้อง proof ตัวเองฉันต้องทำให้ได้ที่สุด ผิดไม่ได้แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่า
เออเออ
ความผิด error มันเป็นปกติของมนุษย์ human error แบบไม่ว่าจะเรื่องแบบ
อืม
การทำงานก็ตามหรือว่าแบบวิธีคิดหรืออะไรก็ตามมันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบช่างมันช่างมันช่างมันอะไร
อ่า
บางทีก็บอกเพื่อนๆเนี่ยแหละก็แอบเป็นห่วงนางเหมือนกัน
ก็เป็นห่วงตลอดเต้ยส่วนตัวเป็นคนไม่โอเคกับเรื่องคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เต้ยเห็นเขาอะเต้ยรู้สึกว่าพี่เต้ยเป็นคนที่มี self awareness ที่ค่อนข้างสูงมากเขารู้ว่าเขาทำอะไรเขามีความสุขกับอะไรเขาเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีถามเขาบ้าง
อืม
แม่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คอยถามแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือรู้ว่าเขาก็เอาอยู่ของเขาอยู่
อืม
อืมอืม
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้าง respect กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเป็นเรื่องที่เราแบบรู้สึกไม่โอเคเราจะไม่ค่อยแชร์กับคนรอบข้างเพราะเรารู้ว่าเหมือนทุกคนก็มีปัญหาชีวิตของแต่ละคนอยู่แล้วเราไม่อยากจะแบบแชร์ในด้านที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เขาบอกเต้ยเนี่ยแหละเป็นน้องสนิทเป็นเพื่อนสนิทเป็นทุกสิ่งอย่างเหตุการณ์หนึ่งที่ประทับใจเต้ยเคยพอนึกออกมามีเหตุการณ์ไหนที่บอกรู้สึกประทับใจ น้องคนนี้
ประทับใจเขาหลายอย่างแบบแต่เหตุการณ์ที่ประทับใจจริงๆเลยที่สุดเลยก็คือตอนที่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุ
อืม
วันแรกเลยที่เราแบบว่าสั่นเลยวันนั้นเป็นวันที่เสียศูนย์มากเพราะว่านี่คือสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตแล้วมันเกิดขึ้นแล้วไม่รู้เต้ยรู้ข่าวได้ยังไงอะแต่คือเต้ยเป็นคนแรกเลยไม่ใช่ในเพื่อนสนิทในทุกคนที่ไม่ใช่ญาติอะที่ไปอยู่ตรงนั้นที่โรงพยาบาลซึ่งตอนนั้นน่ะเราแบบโดดเดี่ยวมากเลยนะเพราะเรารู้สึกว่าแม่ก็เซพี่ก็เซ ทุกคนเซหมดแบบ
เขาไม่คิดจะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะมันกระทันหันมากอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามีคนหนึ่งที่เขาคอย observe อยู่ว่าเออเขาจะ
อยู่ตรงนี้นะ
back อะไรเราได้อะไรเงี้ย
ตอนนั้นหนูรู้ได้ยังไงลูกว่าพ่อเขา
คือพี่แต้วทำงานกับพี่สาวเต้ยอยู่
อ๋อ
ใช่แล้วพี่สาวเต้ยเขาก็บอกว่าแบบเออมันต้องยกกองนะเพราะว่าแบบคุณพ่อแบบไม่สบายเลยก็เลยโทรหาเขาเลยว่าพี่แต้วโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือช็อตนั้นมันเป็นช็อตที่มันแบบมันอยู่ในใจเต้ยจนถึงวันเนี้ยคือแบบเต้ยไม่เคยเห็นพี่แต้วร้องไห้
อืม
เลยแต่ว่าแบบโทรไปแล้วแบบ มันเหมือนแบบ
เป็นวันที่อ่อนแอที่สุดในชีวิตของเราอยู่แล้ว
เออแล้วแบบเต้ยมันเหมือนกับแบบเฮ้ยไม่ได้อะเต้ยเขาเป็นคนเข้มแข็งมากอะไรเงี้ยไม่ชอบเห็นเขาเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยขับไปหาที่โรงพยาบาลเลยแบบเขาจะว่าเต้ยไปยุ่งหรืออะไรก็ไม่เป็นไรเออไปอยู่เป็นเพื่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
โธ่
ลูกสาวกับคุณพ่อ
นางเก่งเนาะ
ลูกสาวกับคุณพ่อด้วยแหละ
เขาตาม
มันจะเข้าใจเลยอ่ะ
จริง ผ่านไปแล้วลูก
พอมันเจอน้ำตาเพื่อนแบบนี้อะเนาะเราเข้าใจเลยอ่ะ
เออ
โอ้ลูก
คือรู้ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยเปิดหมายถึงว่าไม่ค่อยแบบพูด
ไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น
ใช่ใช่ค่ะแล้วเต้ยก็เลยแบบว่าคิดว่า เออเรา ไม่เป็นไรคือเราบอกเขาไปให้เขารู้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต้ยก็จะแบบไม่ได้ เราไม่ได้แบบโทรคุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยไม่มีค่ะคือแบบถ้าก็บอกเขาว่าเออถ้าสมมติมีอะไรก็อยู่ตรงนี้นะโทรมาได้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้แต้วเป็นแบบเนี้ยก็เพราะว่าเนี่ยคนรอบข้างคือ support support ยิ่งโดนมาทุกคนยิ่ง support อ่ะมันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า
อุ่นใจเนาะ
เออเราที่เราคิดมันคงไม่ผิดแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ผิดหรอก
คืออยากให้เขามีความสุขในแบบที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าถ้ามันมีอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ยังไงยังไงก็คือเตือนเตือนกันคุยคุยกันได้อะไรอย่างเงี้
อืมจริง
ใช่ใช่ค่ะ
ย
อ่ะ PR ร้านหยุดเศร้าพาไปซื้อขนมกลับบ้านดีกว่าไปเขาบอกขนมที่นี่อร่อยหรือเปล่า
ไม่แต่เราต้องขอบคุณสองคนนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ก่อนเอ้ยขอบคุณ
ก่อนขอบคุณน้องสองมากนะคะทั้งเต้ยทั้งปอเลยขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณเต้นะครับขอบคุณน้องปอนด้วยครับ เราพูดตรงๆว่าเราเห็นแต้วมาเป็น10 ปีเนาะตั้งแต่เริ่มเล่นละคร
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้นคือความสวยงามของแต้วไม่เคยเปลี่ยน ทำยังไง
ก็ดูแลตัวเองเนาะหลายๆอย่างอย่างที่เห็นออกกำลังกายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบมากไปกว่านั้นนะเราก็ต้องมีแบบตัวช่วยด้วยตัวแต้วเองอ่ะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายอยู่แล้วด้วยบวกกับความเต็มที่ของเราเพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่วงที่ผิวแบบพังๆเยินๆเหมือนกันอายุมันก็ทำให้เราแบบมีริ้วรอยบางทีแบบ
อืม อืม อืมอืม เออ
ยิ้มอย่างเงี้ยเราอยากโชว์ความสดใสแต่ว่าอาจจะตีนกามาแล้วจ้าต่างๆร่องแก้มตัวช่วยก็คืออันนี้เลย
อ่า มันก็จำเป็นต้องดูแล
ตัวนี้
Glow X Hydro Matte ค่ะ
อันนี้คือมันพิเศษกว่าครีมทั่วไปยังไงอะฮะ
เขาเป็นเจลครีมเนื้อ matte
เจลครีม
อุดมไปด้วย ceramide 3 อนุพันธ์ค่ะที่จะช่วยแบบบำรุงคือช่วยทั้งความกระจ่างใสความเรียบเนียนแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆด้วยค่ะเป็นเนื้อที่บางเบามากๆเกลี่ยง่ายซึมเร็ว
ฮะ ครับ
คนที่แบบผิวแพ้ง่ายอย่างแต้วอะก็ใช้ได้ไม่ระคายเคือง คือพอทาเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าชุ่มชื้นขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ใช้ง่ายค่ะแล้วพกพาสะดวกค่ะ ก็ใช้ตลอด
ใช้ได้ทุกวันเนาะ
ใช้ได้ทุกวันใช้ทุกวัน หลอดเดียวเลยค่ะ เป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยดูดีทุกสถานการณ์นะคะ เป็นการเตรียมผิวค่ะสำหรับ Glow X Hydro Matte ค่ะ อยากให้ลองใช้รับรองว่าจะชอบแน่นอน
ฟังแล้วอยากจะลองใช้บ้างเลย
โอ้ยมาขนาดนี้ก็ต้องมีของติดไม้ติดมือมาฝาก วันนี้ก็เลยเอามาฝากให้พี่อาร์ตใช้ด้วยนะคะ
จริงเหรอเดี๋ยวมาให้พวกเราทุกคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สุดยอด
ฝากนะคะ
ขอบคุณมาก
รับรองชอบแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ใครสนใจผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนี้ติดต่อได้ยังไงบ้างน้องจ๋า
สำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้า Glow X Hydro Matte นะคะ ก็ search กันเข้ามาได้นะคะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ Google ค่ะคำว่า Glow X นะคะ GLOWX ค่ะ ส่วนใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาได้ค่ะที่ @glowx นะคะ อย่าลืม add ข้างหน้าด้วยนะคะ ยังไงก็สำหรับใครที่สนใจจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณแต้วมากๆนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละฮะแน่นอนครับ กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่าย2:15 ดูช่อง 3 กดเลข 33 ฮะ
อ๋อ ดูออนไลน์กด3 plus ครับคุณมดดำ
โอเค วันนี้ไปกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยาอมแก้ไอตราตะขาบ 5 ตัวรสสมุนไพร อมแก้ไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ